สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้มาริสาอยู่ที่วัดละไมนะคะ วัดละไม เกาะสมุย นะคะ ประเทศไทยนะ วันนี้ถือโอกาสดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศเหมือนจะฝนหน่อยๆนะคะกำลังจะมาแล้วนะคะฝนนะคะ แต่ว่าเราถือโอกาสนะ มา เฉลิมฉลองก็ได้เนาะเรียกว่าเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ 500 subscriber นะคะ 500 subscriber ตอนนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับมาริสานะคะ เรามาทำบุญนะคะ วันนี้ขอร่วม ขอเรียนเชิญดีกว่านะคะ ขอเรียนเชิญทุกคนเข้าร่วมทำบุญแล้วก็รับบุญไปกับเราวันนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะคะ ที่มาคอยให้กำลังใจที่คอยมา เติมเต็มมาพูดคุยมา ร่วมสนุก นะในไลฟ์ของทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเอาบุญค่ะ มาเอาบุญนะคะที่วัดละไมนะคะ